สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการศาลานุกรมผี อี พี ที่ห้านะครับ ใน อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในตำนานปีศาจของคาบสมุทรมาลายู ที่มีชื่อว่า Kuntilanak หรือปนตินักกันครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปชมคลิปนี้ ผมรบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ Kuntilanak หรือปอนตินักเป็นปีศาจในตำนานท้องถิ่นของกลุ่มประเทศมาลายู ก็คือประเทศอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ และบรูไน Kuntilanak ชื่อนี้เชื่อว่ามาจากคำในภาษามาลายูของประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีความหมายไม่แน่ชัด บ้างก็ว่ามาจากคำว่าบุญติงที่แปลว่าตั้งครรภ์ ซึ่งเชื่อมโยงกับตำนานที่ว่าเป็นวิญญาณของผู้หญิงที่เสียชีวิตในขณะที่ตั้งครรภ์ ปอนตินักเป็นชื่อเรียกในประเทศมาเลเซีย ซึ่งมีความหมายที่ชัดเจนกว่า โดยปอนติหรือปุนติ หมายถึงผู้หญิงที่เสียชีวิตในขณะที่กำลังคลอดบุตร และในคำว่า Kuntilanak กับปอนตินัก มีคำว่าอานัก ซึ่งแปลว่าเด็กหรือลูกในภาษามาลายู ทำให้เชื่อว่าวิญญาณตนนี้จะต้องมีเรื่องผูกพันเกี่ยวกับเด็กอย่างแน่นอน ตามตำนานนะครับเล่ากันว่า Kuntilanak หรือปอนตินัก เป็นผู้หญิงที่ตายในขณะที่กำลังตั้งครรภ์หรือกำลังคลอดลูก หรือเป็นผู้หญิงที่ถูกกดขี่ข่มเหงและล่วงละเมิดทางเพศจนเสียชีวิต ทำให้กลายเป็นวิญญาณที่มีความเฮี้ยนรุนแรง ฉะนั้นเวลาที่มีผู้หญิงตายในขณะตั้งครรภ์ ญาติก็มักจะเรียกหมอผีหรือดูคุณ มาทำพิธีเพื่อส่งวิญญาณเธอให้ไปผุดไปเกิด แต่หากทำพิธีส่งวิญญาณไม่ทัน หรือไม่ได้ทำพิธี วิญญาณของผู้หญิงที่ตายนั้น ก็จะกลายเป็นผีร้าย กุนตินาลักษ์หรือปอนตินัก ว่ากันว่า Kuntilanak หรือปอนตินักนั้น เวลากลางวันมักจะอาศัยอยู่ในต้นไม้ และส่วนใหญ่ก็มักจะอาศัยอยู่ในต้นกล้วย คล้ายๆกับผีตานีบ้านเรา แต่สิ่งที่แตกต่างระหว่าง Kuntilanak กับปอนตินัก มีอยู่แค่เพียงอย่างเดียวก็คือ Kuntilanak ของอินโดนีเซียนั้น จะไม่มีรูอยู่ที่ด้านหลังคอ แต่ปอนตินักของชาวมาเลเซียนั้น จะมีรูที่ด้านหลังต้นคอ ซึ่งเป็นรูที่เอาไว้ตอกตะปูสะกดวิญญาณ เพื่อไม่ให้กลายเป็นวิญญาณที่ชั่วร้าย เชื่อกันว่าหากตอกตะปูเข้าไปที่หลังต้นคอปอนตินัก ก็จะทำให้วิญญาณร้ายนั้น กลายเป็นวิญญาณของผู้หญิงธรรมดา แต่ถ้าหากถอนตะปูออกมาจากหลังคอของเธอ จะทำให้ปอนตินักนั้นกลับกลายเป็นวิญญาณที่ชั่วร้าย Kuntilanak หรือปอนตินักนั้น มักจะปรากฏกายในเวลากลางคืน โดยเฉพาะคืนวันพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งสถานที่ที่พวกเธอมักจะปรากฏกายนั้น มักจะเป็นที่เปลี่ยว หรือเป็นที่ที่มีบริเวณต้นไม้สูง เธอจะปรากฏตัวเป็นวิญญาณหญิงสาวหน้าตาสวย ลักษณะท่าทางก็เรียบร้อย ใส่ชุดสีขาวยาว ผมยาวปิดหน้าปิดตา ผิวพรรณซีดขาว ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าใครที่ได้กลิ่นดอกลีลาวดีโชยมาอ่อนๆ พร้อมกับได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ หรือสุนัขครางเบาๆ แสดงว่า Kuntilanak หรือปอนตินักนั้นอยู่ไม่ไกลจากคนคนนั้นเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าได้ยินเสียงของทารกร้องดังขึ้น และมีเสียงสุนัขเห่าหอน แปลว่า Kuntilanak หรือปอนตินักนั้นอยู่ใกล้คุณมากแล้ว และเมื่อใดก็ตามที่ตะปูหลักต้นคอของเธอถูกดึงออกไป เมื่อนั้นเธอก็จะกลายร่างเป็นปีศาจผมยาว ที่มีเล็บยาวและแหลมคม หัวเราะเสียงดัง ทำให้คนที่พบเจอเธอในร่างนั้น ต้องถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม วิธีการฆ่าของเธอก็คือ เธอจะใช้เล็บยาวและแหลมคมของเธอ คว้านเอาเครื่องในของเหยื่อออกมากิน แต่ถ้าหากเหยื่อคนนั้นโชคร้าย บังเอิญไปสบตากับเธอเข้า ก็จะโดนเธอควักลูกตาออกมา และก็โดนดูดสมองออกไปด้วย ยิ่งถ้าเหยื่อเป็นผู้ชาย ก็จะโดนทำร้ายอวัยวะเพศอย่างโหดร้าย Kuntilanak หรือปอนตินัก มักจะใช้วิธีการล่อลวงมนุษย์ให้เข้าไปใกล้เธอ ด้วยการเลียนเสียงร้องไห้ของเด็กทารก เพื่อล่อให้มนุษย์หรือเหยื่อเข้ามาใกล้ แล้วจึงเริ่มทำร้ายเหยื่อ ซึ่งเหยื่ออโนชาของเธอนั้นมักจะเป็นผู้ชายและผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ ซึ่งในความเชื่อนั้น Kuntilanak หรือปอนตินักจะไม่สามารถทำร้ายหญิงที่กำลังตั้งครรภ์ได้ หากผู้หญิงคนนั้นนำของมีคมเช่น ตะปู มีด หรือกรรไกร พกติดตัวไปด้วยเวลาเดินทางไปไหนมาไหน และบางความเชื่อก็เล่าว่า Kuntilanak หรือปอนตินักจะเลือกเหยื่อของเธอจากกลิ่นเสื้อผ้าที่ตากเอาไว้ ทำให้ชาวอินโดนีเซียและมาเลเซียนั้น มักจะไม่ค่อยยอมตากเสื้อผ้าเอาไว้นอกบ้านในเวลากลางคืนโดยเด็ดขาด ในความเชื่อของศาสนาอิสลาม Kuntilanak หรือปอนตินัก จัดเป็นยินชนิดหนึ่ง หรือสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติประเภทหนึ่ง ที่มีระบุอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน ทำให้ Kuntilanak หรือปอนตินัก จะกลัวเสียงละหมาด ดังนั้นวิธีการขับไล่ Kuntilanak หรือปอนตินัก ก็คือการละหมาด สวดมนต์ และอธิษฐานต่อพระเจ้า แต่วิธีการจัดการ Kuntilanak หรือปอนตินักให้เด็ดขาดก็คือ การตัดต้นกล้วย หรือต้นไม้ที่เธออาศัยอยู่ทิ้งไว้ซะ เนื่องจากเธอมักจะอาศัยอยู่ในต้นกล้วย ถ้าต้นกล้วยต้นไหนมี Kuntilanak หรือปอนตินักอาศัยอยู่ ต้นกล้วยต้นนั้นจะแคระแกร็นไม่ออกดอกออกผล ก็ให้กำจัดต้นกล้วยต้นนั้นทิ้ง และวิญญาณที่สิงอยู่ในต้นกล้วยนั้นก็จะถูกทำลายไปด้วย Kuntilanak หรือปอนตินักไม่ได้เป็นแค่ชื่อเรียกผีตายท้องกลมเท่านั้น แต่หากยังเป็นชื่อเมืองแห่งหนึ่งในเกาะกาลิมันตันของประเทศอินโดนีเซียอีกด้วย จุดเริ่มต้นของ Kuntilanak หรือปอนตินักที่แพร่หลายมากที่สุด คือในสมัยปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ด ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มีชาวมุสลิมคนหนึ่งมีนามว่า ซาลิฟ อับดุลรามาน อัลกาดี เป็นบุตรของผู้เผยแพร่ศาสนาอิสลามจากอาหรับ ได้ค้นพบพื้นที่หนึ่งในประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เดินเรือสินค้าได้อย่างดี พื้นที่นั้นมีชื่อว่าปอนเตนัก ตามความเชื่อของชาวบ้านแล้ว พื้นที่ปอนเตนักนั้นเป็นป่าที่หนาแน่น และเป็นที่อยู่อาศัยของวิญญาณและผีร้าย เมื่อซาลิฟ อับดุลรามาน อัลกาดี เดินเรือเข้ามาในพื้นที่นี้ เขาก็ได้ยินเสียงกรีดร้องที่น่าขนลุก และเสียงนั้นก็คือเสียงของ Kuntilanak นั่นเอง ทำให้เขาต้องนำปืนใหญ่ที่เอาไว้ขับไล่โจรสลัด ออกมายิงเพื่อขับไล่ผีร้าย และเขายังอธิษฐานอีกว่า ถ้าลูกกระสุนปืนใหญ่ไปตกที่ใด เขาก็จะตั้งอาณาจักรขึ้นที่นั่น และในที่สุด เขาก็ได้สร้างอาณาจักรขึ้น และใช้ชื่ออาณาจักรนั้นว่า อาณาจักรปอนเตนัก ซึ่งกลายเป็นชื่อของเมืองเอกของจังหวัดกาลิมันตันตะวันตกมาถึงปัจจุบัน และเขาเองก็ได้ถูกยกขึ้นให้เป็นสุลต่านซาลิฟ อับดุลรามาน อัลกาดี ซึ่งเป็นสุลต่านคนแรกของเมืองปอนเตนัก และเรื่องราวนี้ยังคงมีการเล่าสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ทำให้ชาวบ้านบางพื้นที่มีการนำปืนใหญ่มาใช้เพื่อเป็นอาวุธในการขับไล่ Kuntilanak หรือปอนเตนักด้วย เคยมีงานวิจัยนะครับเกี่ยวกับ Kuntilanak หรือปอนเตนักเอาไว้เหมือนกันว่า การที่ Kuntilanak หรือปอนเตนักเป็นผีผู้หญิงตายท้องกลม มันเป็นการยึดโยงว่าแม้จะตายเป็นผี ผู้หญิงก็ยังคงยึดติดอยู่กับการเป็นภรรยา ความเป็นแม่ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ แม้จะเป็นผีร้ายขนาดไหนก็ตาม แต่ Kuntilanak หรือปอนตินักก็มักจะตกเป็นเหยื่อ และเป็นผู้ถูกกระทำจากการกดขี่ข่มเหง และล่วงละเมิดทางเพศที่โหดร้าย จนตายกลายเป็นผี กลายเป็นว่านะครับ Kuntilanak หรือปอนตินักคือเหยื่อของความรุนแรงทางเพศ และการเข้ามาถึงบริการทางสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน เพราะเธอคือผีที่ตายจากการถูกล่วงละเมิดทางเพศแล้วฆ่า หรือไม่ก็ตายระหว่างคลอดบุตร จากกระบวนการการทำคลอดที่ไม่ปลอดภัยต่อแม่และเด็ก หรือแม้แต่ตอนที่กลายเป็น Kuntilanak หรือปอนเตนักที่ถึงแม้เธอจะมีพลังมหาศาล มีอิทธิฤทธิ์มากมาย แต่สุดท้ายตามตำนานแล้ว เธอก็ต้องถูกปราบด้วยผู้ชายอยู่ดี ทั้งผู้ปราบที่เป็นผู้ชาย และยังมีสัญญาของปืนใหญ่ที่ก็อาจจะสะท้อนถึงความเป็นชายในอีกแง่ได้ด้วยเช่นกัน ในปัจจุบันนั้น เรื่องราวของ Kuntilanak หรือปอนเตนักมักจะถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในประเทศมาเลเซีย ที่มีภาพยนตร์เรื่องปอนเตนักในปี หนึ่งเก้าห้าเจ็ด และถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในมาเลเซียอีกมากกว่า ยี่สิบ เรื่อง หรือในประเทศอินโดนีเซีย ที่นำเรื่องราวของ Kuntilanak มาสร้างเป็นภาพยนตร์มากกว่า สิบ เรื่อง และเคยมีภาพยนตร์ของอินโดนีเซียที่ถูกนำมาฉายที่ประเทศไทยด้วย ซึ่งมีชื่อเรื่องว่า Kuntilanak มีทั้งหมด สาม ภาคด้วยกัน ตั้งแต่ปี สองพันหก ถึงปี สองพันแปด อีกทั้งยังนำเรื่องราวของ Kuntilanak ไปใส่ไว้ในเกม Dread Out ที่วางจำหน่ายในปี สองพันสิบสี่ อีกด้วย หรือแม้แต่ซีรีส์ชื่อดังของอเมริกาอย่าง Supernatural ก็มี Kuntilanak หรือปอนตินักที่ถูกนำมาเล่าในซีรีส์นี้ด้วย สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวตำนานของ Kuntilanak หรือปอนตินักนี้ อาจจะถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ระลึกถึงความไม่เป็นธรรม ความไม่ยุติธรรม ความล้าหลังทางการแพทย์ และความไม่เท่าเทียมทางเพศ ที่ผู้หญิงในสมัยก่อน มักจะถูกกระทำ ทำให้ตำนานของ Kuntilanak หรือปอนตินักนั้นถูกสร้างขึ้นมา เพื่อเรียกร้องถึงสิทธิต่างๆ รวมถึงความเป็นธรรมและความเท่าเทียมทางเพศให้กับพวกเธอเหล่านั้นก็เป็นไปได้นะครับ